เช้าวันส่งท้ายปีเก่า
On New Year's Eve morning,
เบก้าและทีมแฟนหนุ่มของเธอทะเลาะกันอย่างหนักทีมเห็นข้อความใน
Becca and her boyfriend Tim had a huge argument.
โทรศัพท์ของเบ
Tim saw some text message on Becca's phone and was convinced she was cheating on him.
ก้าและเชื่อว่า เธอนอกใจเขา ห ลังจากมีปากเสียงกัน เขาก็ออกจาก บ้านไป
After throwing a fit, he left home.
ต่อมาในวันนั้น เขา เริ่มรู้สึกผิด
Later that day, he started to feel guilty about how he had treated Becca.
เกี่ยวกับสิ่งที่เขา ปฏิบัติต่อเธอ เขาจึงกลับไปที่บ้านโดยไม่บอก กล่าวเมื่อเบก้าเปิดประตูเธอดูไม่ค่อยมี
So he showed up to their house unannounced.
ความสุขนักที่
When Becca opened the door,
ได้เห็นแฟนหนุ่มของ เธอกลับมา
she didn't look too happy to see her boyfriend.
ทีมกล่าวว่าเธอเชิญชู้รักของเธอมาที่ บ้านและเธอก็
Tim accused her of having her lover over at their place,
รู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับคำกล่าว หาของเขา
but she was extremely offended by his suggestion.
ลอง ดูรูปภาพและบอกเราว่าคุณคิดยังไงกับ เรื่องนี้
Take a look at the image and tell us your take on this.
เบคก้าโกหก จริงหรือเปล่า
Was Becca lying after all? Yes, she was.
ใช่ แล้วถ้าคุณมีสายตาที่เฉียบแหลมจริงๆ
If you have really sharp eyes, you probably saw that Becca's lover was hidden right there next to the fireplace.
คุณคงสังเกต เห็นว่าชู้รักของเบก้า ซ่อนอยู่ตรงข้างๆเตาผิง ถึง เขา ซ่อนอยู่หลังท่อน
He hid behind the logs, but you can still see a little bit of his feet coming out.
ไม้แต่คุณก็ยัง คงเห็นเท้าของเขาโผล่ออกมานิดหน่อย มีคนหายตัวไปหลายครั้งในเมืองออเบิร์นวิลล์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
There have been a series of disappearances in the town of Augerville.
เด็กผู้หญิง คนหนึ่งหายตัวไประหว่างเดิน
Last week, a girl disappeared on the walk home from school and reappeared two days later, acting really weird.
กลับจากโรงเรียนและปรากฏ ตัวอีกครั้งในสองวันต่อมาด้วยพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ตำรวจได้สืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
The police investigated what happened to her, and they concluded that she had been abducted.
และสรุปได้ว่า เธอถูกลักพา ตัวไป ลองดูภาพนี้ ใช้ ตรรกะที่เฉียบแหลมของคุณหาคำตอบว่าทำไมตำรวจถึง
Take a look at this image. Use your sharp logic to figure out why the police think she was abducted.
คิดว่าเธอถูกลักพาตัว ไป เธอ กำลังกินข้าว
Well, the girl is eating lunch with the rest of her friends, but while they're eating normal human food like chicken and bananas,
เที่ยงกับเพื่อนๆแต่ขณะ ที่พวกเธอกำลังกินอาหารมนุษย์ทั่วไปเช่นไก่และกล้วย เธอกลับกิน อาหารอวกาศ
she's eating space food.
ซึ่งเป็นอาหารแบบที่นักบินอวกาศ ของนาซา
The same food that NASA astronauts eat on their missions.
กินระหว่างทำ ภารกิจนั่น อาจเป็นสาเหตุที่พวกเขา คิดว่าเธอถูกลักพาตัว
That's probably why they think she was abducted.
ไป ใน วันที่อากาศ
It was a beautiful sunny day.
แจ่มใส เรเชลและบ๊อบ บี้ตัดสินใจไปว่ายน้ำที่
So Rachel and Bobby decided to go swimming in one of Australia's most dangerous beaches.
ชายหาดที่อันตราย ที่สุดแห่งหนึ่งของออสเตรเลีย ผ่านไปแค่ไม่กี่นาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง
In a few minutes, the lifeguard heard some screams and went rushing into the water.
จึง รีบวิ่งลงไปในน้ำมีเด็กสาวคนหนึ่งตกอยู่ ในอันตราย
One of the girls was in danger.
เพียงแค่ดูจาก รูปภาพนี้คุณพอ
Can you figure out which one of them was needing help just by looking at the image?
จะเดาได้ไหมว่า ใครกันแน่ที่ต้องการความช่วยเหลือมา ดูกัน
Let's see.
บ๊อบบี้ที่อยู่
Bobby on the left looks like she's drowning,
ทางซ้ายดูเหมือน กำลังจมน้ำ แต่จริงๆแล้ว
but she's actually a surfer and her surfboard is just a few inches away.
เธอเป็นนักเล่นเซิร์ฟ และ กระดานโต้ คลื่นของเธออยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นิ้ว
She's safe.
แสดงว่า เธอปลอดภัย
Now, even though Rachel is close to the shore, it seems like she's having trouble swimming all the way back.
ดีตอนนี้ ถึงแม้ว่า เรเชลจะอยู่ ใกล้ชายฝั่งแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมี ปัญหาในการว่าย
It looks like the strong currents are pulling her back into the sea.
น้ำกลับกระแสน้ำลากเธอ กลับลงไปในทะเล เธอ จึงเป็นคนที่กำลังเดือดร้อน
She's the one in trouble.
มาเรียจะแต่งงานในเดือนหน้าและเธอกำลังเตรียมแผนผัง
Maria is getting married next month and she's preparing the seating chart for her wedding.
ที่นั่งสำหรับงานแต่งงานของเธอ
Some people confirmed their attendance last minute, and now she's scratching her head on how to sit them to watch the ceremony.
มีบางคน ยืนยันที่จะมา ร่วมงานในนาทีสุดท้าย แ ละตอนนี้ เธอกำลังคิดหนักว่าจะให้พวกเขานั่งตรงไหนดี จอห์นนี่และแฮร์รี่เป็น ฝาแฝดและพวกเขาไม่ถูกกันรอรี่และเอมิลี่ก็เป็นฝาแฝดที่ไม่ค่อยลง
Johnny and Harry are twins and they can't stand each other. Rory and Emily are also twins that don't get along well.
รอยกันบาร์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของ ฝาแฝดสองคู่นี้ดังนั้นเขาจึงขอนั่ง
Barb is best friends with the guys, so she asked to sit next to one of them.
ข้างๆคนใดคนหนึ่งในกลุ่ม นี้คุณคิดว่า
What should the sitting order be so that no fights break out?
ควรจะจัดที่นั่งให้พวก เขาเพื่อหลีก เลี่ยงปัญหายังไงดี รอรี่ควรนั่งเป็นคนแรก
Rory should sit first, then Johnny and Barb.
แล้ว ตามด้วยจอนนี่และบาร์บ จากนั้นจึงเป็นแฮร์
After them,
รี่และเอมิลี่
Harry can sit down, followed by Emily.
วิธีนี้จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในความสงบสุข
This way, peace prevails. Lily was perusing through her father's old photo albums for a school project.
ลิลลี่ กำลังดูอัลบั้ม ภาพเก่าๆ ของพ่อเพื่อทำ โครงงานของโรงเรียน เธอ พบรูปพ่อและเพื่อนสนิท
She found a picture of her father and his best friends at a party back in the nineteen seventies.
ของเขาในงาน ปาร์ตี้เมื่อช่วงปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ด สิบพ่อของเธอดู เท่ไม่เบา
Her dad looked cool, but there was something weird about one of his friends.
แต่มีบางอย่างแปลกๆ เกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งของ เขา คุณพอเดาออกไหมว่าเพื่อนของคุณ
Can you take a look and see which of her friends is from the future?
พ่อของเธอ คนไหนที่มาจาก อนาคต
It's the guy on the left.
ผู้ชายคนนี้ไง
Take a look at his jeans pocket.
ลองดูที่กระเป๋ากางเกงยีนของเขาสิ
He has a smartphone peeking out, but there were no smartphones back then, were there?
มันมี สมาร์ทโฟน โผล่ออกมาสมัยนั้นมันยังไม่มี สักหน่อยจริงไหมเขาคือคนที่
He's definitely a time traveler.
เดินทางข้ามเวลาแน่นอน
Carrie is a freshman at an important university.
แครี่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในวัน
On her first day,
แรกเธอได้
she was welcomed by two sophomore girls who volunteered to show her around.
รับการต้อนรับจากนักศึกษาชั้นปีสอง สองคนที่อาสาพาเธอเที่ยวชมสถาน ที่และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีจนกระทั่งแครี่
It seemed like they were getting along well until Carrie got pranked by one of the girls.
ถูกรุ่นพี่คนหนึ่งแกล้ง เธอไป อาบน้ำและมี
She went to take a shower and red liquid came raining down on her.
ของเหลวสีแดงไหลลงมา ใส่ตัวเธอมาดูนักศึกษาชั้น ปีสองสองคนนี้กัน
Have a look at the two sophomore girls.
ด้วยสายตานักสืบของคุณ
With detective eyes,
ลองทายดูว่าใครเป็นคนแกล้งแค
try to guess which one pranked Carrie.
รี่
The blonde girl looks pretty innocent,
เด็กสาวผมบลอนด์เป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าคุณลอง
but hey,
สังเกตเด็กสาวผมสีม่วงคน
if you look closely at the purple-haired girl,
นี้ดีๆ คุณจะเห็นว่าเธอมี
she's got red paint all over her hands.
คราบสีแดงเต็มมือ เธอจึงเป็นคนทำ
She's definitely the one who did it.
แน่นอน
Kim, June, and Kate have been best friends since they were little.
คิมจูนและเคทเป็น เพื่อนซี้กันตั้งแต่เด็กตอนนี้พวกเธอ กำลังจะอายุ
They're about to turn thirty, and they decided to travel so that they could spend some quality time together.
ครบสามสิบ ปีพวกเธอ จึงตัดสินใจที่จะ เดินทางเพื่อที่จะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน
When they arrived at a cafe in New York,
เมื่อ พวกเธอมาถึง ร้านกาแฟในนิวยอร์ก พนักงานเสิร์ฟก็
the waiter asked June what were the names of her three kids.
ถามจูนว่าลูกทั้งสาม คนของเธอชื่ออะไรแต่เดี๋ยว นะเธอไม่
But hey,
เคยพูดอะไรเกี่ยวกับ
she never said anything about having kids.
เรื่องลูกของเธอเลย ลองดู รูปภาพนี้สิ
Take a look at the image.
คุณเดาออก ไหมว่าพนักงาน
Can you figure out how the waiter guessed she was a mother of three?
เสิร์ฟรู้ได้ยังไงว่าเธอ เป็นคุณแม่ลูกสาม
Out of the three friends, June is the only one wearing a necklace that has three initials on it.
ในบรรดาสาม คนจูนเป็นคน เดียวที่สวมสร้อยคอที่มีอักษรย่อ สามตัว นอกจากนี้หน้าจอมือ
Plus, her screensaver was a picture of her and her family.
ถือของเธอก็ยังเป็นรูป เธอกับครอบครัวด้วยพนักงานเสิร์ฟคนนั้นต้องมีสายตาดีและเก็บรายละเอียด
That waiter must have a really good eye for detail, huh?
เก่งจริงๆว่าไหม
Ella was throwing a small housewarming party with her closest friends.
เอลล่ากำลัง จัดงานปาร์ตี้ขึ้น บ้านใหม่เล็กๆกับเพื่อนสนิทของ เธอทุกอย่างเป็นไป
Everything was great until her cat started hissing at the corner of the room.
อย่างดี จนกระทั่ง แมวของเธอเริ่มขู่ที่มุมห้อง เ ธอคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่แล้ว
She thought it was nothing, but got completely spooked when she realized that something was really off.
กลับต้องตกใจสุดขีดเมื่อมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ลองดูภาพนี้และค้นหา ว่าอะไรกำลังทำให้ชีวิตของเอล
Take a look at the image and find out what's putting Ella's life in danger before it's too late.
ล่าตกอยู่ในอันตรายก่อนที่จะสายเกิน ไป
Apparently, some weirdo had crashed her party and was hiding behind the curtains.
ดูเหมือนว่ามี คนแปลกปลอม คนหนึ่งบุกเข้าไปใน งานปาร์ตี้และแอบอยู่หลังม่าน หากสังเกตดีๆคุณจะเห็นมือ
If you look closely, you'll see there are hands gripping at the edge of the curtains.
ของใครบางคน จับอยู่ที่ขอบม่าน ซึ่งในนี้ไม่มี ใครกำลังเล่นซ่อนหา
Unless someone is playing hide and seek, this person is likely to be a robber.
คนคนนั้นต้องเป็นโจรแน่นอน
Amy was on her first Girl Scout trip.
เอมี่ไปเข้าค่ายลูกเสือเป็นครั้งแรกเธอต้องหาแหล่งน้ำดื่ม
She needed to look for drinkable water near where the group set camp.
ใกล้ๆกับกลุ่มตั้ง ค่ายลูกเสือ
She went alone to find it, but when she got a hold of herself, she was in trouble.
เธอออกไปคน เดียวเพื่อหาแหล่ง น้ำแต่เมื่อเธอ หาเจอ เธอก็พบกับปัญหา
She was standing in the middle of a fragile wooden bridge.
ตอนนี้เธอยืนอยู่กลาง สะพานไม้ที่ใกล้พัง
Inside the lake water underneath the bridge, there were dangerous crocodiles swimming.
ในทะเลสาบ ใต้สะพานมีจระเข้อันตรายว่ายน้ำ อยู่ส่วนทางด้านซ้ายของเธอมี
To her left, there was a pretty big snake.
งูตัวใหญ่ และทางด้านขวาของเธอมีแมว ภูเขาคุณคิดว่าทางเลือกที่ดี
And to her right, there was a mountain cat.
ที่สุดของเอมมี่ในการหนี ออกจากที่นั่น
What do you think is Amy's best choice to get out of there alive?
คือทางไหน
One of her best options would be to throw her heavy boots in the snake's direction in order to spook it away.
ทางเลือก ที่ดีที่สุด ของเธอคือ การโยนรองเท้า บูทหนักๆไปทางงู เพื่อไล่มันไป วิธีนี้จะช่วยเปิดเส้นทางให้ เธอกลับขึ้นไปบน
This way, she would clear a quick path to get back to land and find a way back to her camp.
บกและหาทางกลับไปที่ค่ายได้ อย่างรวดเร็ว
Leela got an invitation to join a pop-up riddle show.
ไลล่าได้รับเชิญให้เข้าร่วมรายการเกมโชว์ทายปัญหา เธอ เพียงแค่ต้องตอบ
All she had to do was answer one tricky question to win a thousand bucks.
คำถามหนึ่ง ข้อเพื่อลุ้นรับ เงิน รางวัลหนึ่งพัน เหรียญเธอตื่นเต้นที่จะได้เงิน
She was excited to win some easy bucks, but when the host asked her the question,
รางวัลง่ายๆแบบ นี้แต่เมื่อ พิธีกรถามคำถามนี้กับเธอ เธอก็ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว
she froze.
เขาถามเธอ
He asked her
ว่าบน
how many numbers were on a clock.
นาฬิกา มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัว คุณช่วยเธอ
Could you help her figure it out?
หาคำตอบได้ไหม
The answer seemed obvious,
คำตอบน่าจะเป็น สิบสอง ใช่ไหม
twelve, right?
แต่มันซับ ซ้อนกว่านั้นคำตอบที่แท้จริงคือ
But nope, it's more complicated than that.
สิบ ห้าและเฉลยก็
The real answer is fifteen.
คือตัวเลขเช่น สิบ สิบเอ็ดและ
Here's the trick.
สิบสอง ประกอบด้วยหลักย่อย
Numbers like ten, eleven, and twelve are made up of smaller digits.
ถ้าคุณ นับตามเข็มนาฬิกาคุณจะนับ จำนวนตัวเลขได้ดังนี้ คือ
If you count clockwise, you actually have these digits, one,
หนึ่งสอง
two,
สามสี่ห้าหก
three, four, five,
เจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
six, seven, eight, nine, one,
หนึ่ง
zero, one,
หนึ่ง และสอง
one, one, and two.
เมื่อ รวมทั้งหมดเข้าด้วยกันก็จะได้ทั้งหมด สิบ ห้าตัว
Add them all up, and you've got fifteen. At Middle Summer High School, the teachers decided to play a prank on their students to make the holiday season more cheerful.
ที่โรงเรียน มัธยมมิดเดิล ซัมเมอร์ครูตัดสินใจเล่นสนุกกับ นักเรียนเพื่อให้ช่วง วันหยุดมีสีสันมากขึ้น ผู้อำนวยการ
The principal announced that there was a robber on the loose and he was dressed as Santa.
ประกาศ ว่ามีโจรหลบหนี เข้ามาและแต่งตัวปลอมเป็นซานต้า เขาขโมยแล็ปท็อปภายในโรงเรียน
He was robbing laptops inside the school property.
ไป เมื่อเลิกเรียน นักเรียน ได้ถ่ายรูป
At the end of the school day,
ห้าคนที่แต่งตัวเป็นซานต้าไป
students had photographed five different people dressed up as Santa around school.
รอบๆโรงเรียนลองดูภาพถ่ายเหล่านี้ สิคุณเดาได้ไหมว่าคนไหนคือ โจรที่ปลอมตัวเข้ามา
Take a look at the photographs. Can you figure out who the fake thief is? The thief is the second Santa on the left.
โจรคือ ซานต้าคนที่อยู่ทางซ้ายดูท้อง
Look at his belly shape.
ของเขาสิ มันดูเป็นทรงสี่เหลี่ยม
It looks too rectangular to be real.
เกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ เขาคงซ่อนแล็ปท็อปไว้ในนั้นแน่ๆ
He must be hiding a laptop somewhere.
During the office's end-of-the-year party,
ในงานเลี้ยงส่ง ท้ายปีของออฟฟิศ เฮเธอร์และทิ
Heather and Tim kissed under the mistletoe,
มจูบกันใต้ต้นมิสโท
and it became the talk of the company.
แล้วเรื่อง นี้ก็กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันใน บริษัทเดือนต่อมา
The next month, everybody was still talking about it near the coffee machine.
ทุกคนก็ยังคง พูดถึงเรื่องนี้กันในบริเวณเครื่องชงกาแฟ
Take a look at the image
ลองดู ภาพนี้แล้วทายดู
and try to guess which two people kissed under the mistletoe.
ว่าใครคือเฮเธอร์และทิมที่จูบกัน
I bet those eagle eyes spotted that two of them were wearing a similar pendant.
พนันได้เลย ว่าต้องมีใครสักคน ตาไวสังเกตเห็น ว่าสองคนนั้น สวมจี้ที่คล้ายกัน ทาง ด้านซ้ายคุณจะเห็น
On the left, you can see Tim, the guy with half a heart-shaped necklace,
ทิมสวม สร้อยคอรูปหัวใจ ครึ่งดวง และ ทางด้านขวา
and then on the right,
คุณจะเห็นเฮเธ อร์หญิงสาวที่สวมสร้อย
Heather is the girl wearing a bracelet with the same pendant.
ข้อมือที่มีจี้ แบบเดียวกัน